สวยๆนะครับ อนุญาตให้เข้ามาสองคนพร้อมกันนะช่วยกัน ทีนี้สายอะไรมาโคเส้นหนึ่งหน่อย
บ่หาย
ได้ไหม
เราก็พอ เกิดทำไม
เอาตอนนี้หนึ่งคอนะครับ ตอนนี้หนึ่งคอมันจะมีหนึ่งเส้นในในตัวเดียวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ
อ๋ออันนี้เนาะ
เอามาดูนะครับ มาดูพร้อมกันนะครับ
ไม่ใหญ่เดี๋ยวมึงก็แบกเอาไปกู
มันเป็นธรรมดา
ตัดสายสแตนออกนะครับ อันนี้เวลาเรียนคือจะตัดออกแค่นะครับ ถึงระยะนะครับ อันนี้พอเวลาใครใครที่ยังไม่ตัดตัวนี้มีไหม
เรียนแบบ
ตัดไปเลย
ใครไม่ตัดสายสแตนมีไหมเอาเอากูจะสอนวิธีมัดก่อนทั้งนั้นนะแป๊บหนึ่งครับ เวลาเราไป ไปซ่อมนะครับ ที่มันอยู่ตามเสา เขาจะไม่ตัดออกหมด เขาจะตัดออกมาแล้วก็
เก่ง
ดึงออกมานี้พอ ทีนี้นะครับ เวลามัดสายสแตน
พ่อหนึ่งจะถึงครูเนาะ
ฉีเลยเสร็จแล้ว
เอาไว้นะ
เวลาเรามัดข้างบนนะครับ เราก็ม้วนไปเลยนะครับหนึ่งรอบหรือสองรอบ
เอาหมดเลย
ไม่ยังไม่
แต่ว่ามันจะดึงออกยาวกว่านี้อยู่บนเสาไฟนะอันนี้เรา อ่ะลองดึงดู อ่ะสองคนลองดึงดูครับแค่ม้วนเท่านี้นะครับอยู่บนเสาไฟเอาดึงคนละข้างดู
ดึงดีไปมีแห้งกูมีแห้งตอนนี้นะ
อ่า ดึงดึงตรงนี้ดึงสายตัวนี้เออ
ดึงเดี๋ยวนี้
นี่ดึงจับสายตัวนี้นะจับสลิงเนี่ยเออ
เย็ดเขาไป
ยิ่งดึงยิ่งแน่นนะครับตัวนี้ ไม่มีหลุด
ว้าย
ตัวนี้นะครับ การมัดก็พันปกติธรรมดานะครับตัวนี้เวลาอยู่บนเสาเขาจะให้สายอยู่ในลักษณะแบบนี้นะเวลาเราเราต่อ เขาจะสายพวกนี้ห้ามพับห้ามงอนะครับ
เด็ก
ตัวนี้ก็จะเป็นสายที่จะเกาะไว้แบบนี้
ไม่เหมือนเด็กเรียนเลย
ตัวนี้คือวิธีมัดนะครับมัดสายสแตนนะครับตัวนี้ ดึงยังไงก็ไม่หลุดครับอันนี้ลากรถได้ด้วย ตัวนี้นะครับลากรถได้หนึ่งคันเลยนะครับสายสลิงเส้นนี้นะ
ลองไปมึงขำอะไรอีเค
ตัวนี้
นั่นน่ะสิ
อ่า
เออเว้ย
มาให้ดูอีกรอบหน่อยครู
พี่บิงมันเลยเฮ้ย
มึงเออ
อ่ะอีกรอบนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ
ฟัง
วันนี้ลากรถ
โอ้โหถึงขั้นต้องตัดทิ้งเลยเหรอ
ลากรถได้หนึ่งคันเลยนะครับ ใครจะลองมัดดูไหม
แล้วใส่ฟันนาฬิกาให้ดูได้ไหมคะ
มีความสามารถแก้หนังจริงจัง
อ๋อ
ก็ม้วนธรรมดานะครับ เอาตรงที่เป็นสลิงห้ามตัดทิ้งนะครับเวลาเราไปซ่อมตรงที่เป็นสลิงมานะครับม้วนเลยนะครับ
โอ้
หนึ่ง สอง
เบิ่งมาเบิ่ง
จะม้วนสองหรือม้วนสามรอบก็แล้วแต่เรา
สอง
อย่างนั้นก็สองรอบขึ้นไปนะครับอันนี้ฉีกออกให้ไกลๆเลย อันนี้นะครับ
คนเบิกอยู่หนึ่งคน
อันนี้หนึ่ง สอง นะครับ สามอ่ะสมมติว่าถ้าเอาเราสามรอบนะ ตรงข้างบนก็ม้วนเหมือนกันนะครับ หนึ่ง สอง
ทำไม
พี่ถึงข้ามห้องเดียวกันกับกูเลยห้องนึง
สาม
เดี๋ยว
ดึงดูครับทีนี้
เย็นเลยเลย
มันเหลือสั้นเราตัดทิ้งไป
ยก ดึง
ดึงให้มันถูกช่วงมันนะตรงที่เป็นสลิงมัน
กูเดี๋ยว
ดึงตรงนี้ก็ได้ดึงข้างบนมันเหลือสั้นไง ยังไงก็ไม่หลุดยังไงก็ไม่ขาดนะครับ ไอ้แน่นกว่าเชือกอีก
สักเยอะ สักเยอะ
เออดึงซักเยอะ
เส้นนี้แหละแน่นกว่าเชือกอีก
ดึงซักเยอะ
เส้นนี้แน่นกว่าเชือกอีกนะครับบอกไว้เลยยังไงก็ไม่หลุดนะ
นะนะครับ
ไม่เอา
ครับ
นะครับนะนะนะครับ
ยิ่งดึงนี่ยิ่งแน่นสลิงสแตนอันนี้นะ
นักฟังเราไม่ได้ นะครับ
นะครับ
นะครับผม
ลากรถได้หนึ่งคันเลยนะครับบอกพูดจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะครับเชือกนี้ลากรถนี่ขาดนะ แต่อันนี้ลากรถได้หนึ่งคันเลย
เฮ้ย เวลารถตอนรถมันรถยัง
เห็นไหมเวลามันเกาะเสาไฟนะ
เอาแล้วแม่เนี่ยไปเห็นรถของเราไหมจีร้าน
ไอ้ไอ้พวกนี้นะมัน มันมีเยอะมันที่เขาเอาขึ้นบนเสาไฟ
เป็นรถเหมือนพี่เอาสายไฟลงมาเลยกันละ
ตอนนี้เขาเอาขึ้นบนเสาไฟมันมีเยอะเสาไฟไม่ล้มนะเสาไฟหักแล้วไม่ล้มเพราะว่ามันติดสายอันนี้อยู่ สายที่ไหนยิ่งยิ่งเยอะยิ่งแน่น อ่ะทีนี้
เคยลองแล้วบ่ถูกบ่ตายกลัวบ่ขาด
เอาต่อไปนะครับ
เออ
หัวข้อมันน่ากล้า
เหมือนเดิมนะครับครูจะมีหัวมาให้ เดี๋ยวครูมีหัวมาให้นะ
คือบอแบบอันกล่องแบบเนี้ย
โอ้ยวันนี้ใส่เส้น
ถ้าตัดไม่ขาดก็ใช้ครีม
พี่แล้วกูสิบอกเอาพี่แล้วคือเลย
นี่ เพราะว่าตัวนี้นะคือเราตัดสลิงออกแล้วเราสามารถใช้ครีมตัดทิ้งได้เลยนะครับ
คืออะไร แล้วก็
ครีมเราก็ไม่เข้ามันใช้หลายคน คมมันหมดแล้ว ตัวนี้นะครับพวกนี้มันจะแน่นนิดนึง เราก็ค่อยแต่งเอานะ ปอกเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลย เอายาวไว้มันถึงจะได้ถนัดตัวเอง เสร็จนะครับ
ไอ้เนาะ
ดึงดึงดึง
ขออันนั้นอันนั้นอันนั้นเสียบไปนะ
ตัดทิ้งนะครับ
ดึงจนแก้วที่เย็นก็ออกเลยว่ะ
ใช้ครีมตัวเดิมนะครับปอก คมมันหมดวันนี้
ก็นึกว่าจะ
ดึงก็คือ
เออ
หนึ่งชั้นมันยังไม่ออกนะมีอีกหนึ่งชั้น
เกินไปหรือเปล่า
ตายแล้ววันนี้
ยังมีอีกหนึ่งชั้นอยู่
ดูก่อน
อ๋ออันนั้นน่ะเหรอ
โอ้ หลอดแก้ว
กับกับอันเดียว
มันมีอยู่สองชั้นนะไม่ใช่ปอกครั้งเดียวแล้วมันจะไปเลยมันไม่เข้านะ
เออ ลืมลืมเลยเนี่ย
เซ็ต นะครับตัวนี้ ใช้คัตเตอร์นะครับตัดเหมือนเดิม เอาให้มันได้ระยะ อันนี้มันหลุดง่ายนะ ระวังด้วย อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวครูมีหัวให้อ่ะปอกนี้ก่อน เดี๋ยวเอามาให้ครูดู ตัดหัวขาด
ซื้อใหม่ แต่ยังเรียบร้อย
ดูดู ดูดู เกี่ยวนี่เป็นทีมแข่งบน
จิ้มในเขียวมัน
เอาทำเลยจัดเครื่องมือให้มันสวยๆหน่อย
โอ้ยไม่
ทำเลยครับน้องทำเลยนะทำอะไรนะ
นี่น้อง
มึงไงน้องเออ
น้อง อะไรเยอะ
เส้นใหม่หรือเส้นเก่าวะ
มันแมนเขานี่อยู่เลย
เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย
แค่นี้เผยเพชรหรืออะไรวะ
เปิดไฟห้องหน่อย
ยาวแบบนี้เลยเอายาวแบบนี้เลย
มันเขี้ยเยี่ยดูสิ
เดี๋ยว
มึงกับปัญญาอ่อน
เดี๋ยว
เอาเลยเอาไปก่อน
ใช่
ปีนเนี่ย
แล้วก็ต้องแต่งยังไงอ่ะโอ้เขาแน่
เอาเครื่องนี้
อุ้ย
เป็นใส่ยวงไหนวะ
กูอันนี้มันยังได้ไหมมันมันเกือบขาดอ่ะได้อยู่ด้วย
ทิ้งเลยครับ เครื่องนี้ไม่แพงนะครับประมาณเกือบห้าหมื่นเองนะครับที่เอามาสอนให้ดู
ไม่เพลงเท่าไหร่
อ่าแบตเตอรี่ยังเหลืออยู่
นี่ไปยก
ไม่แพงสักเท่าไหร่
อะไรอ่ะ กูว่าตั้งยอนก่อนเนี่ยตั้งไหนเลย
ใช้ให้มันให้ระมัดระวังด้วยนะครับ
ตัดออกเลย เสียไปแล้วสู
แมน
นี่
ใช่ไหม
ปลา
ยาวมากมันตัดลงได้
เราก็ตัดหน่วยออกก่อน
ดูหมอยังสวยอ่ะ
อะไร
ใครใครไม่ได้สอนเลยไม่ได้สอนแบบนั้นเลย
สอนคอย
ไม่ได้สอนเรียกแบบนั้นเลย เรียกอะไร
ไลฟ์เซิร์ฟ
เนี่ยตอนนี้เป็นผมต่อนะไม่ได้เป็นสีนะถ้าเราไปที่
อย่าไปเหยียบกล่อง
งบประหยัด
โอ๊ย
โยนามาสิน้อง
โอ้ย
ผมบาร์บี้นี่เอาไปผสมผมอีก
ถือค้อนเนอะ
ก็ผมอีกเไม่หรอกผมกระตับเออ
เออเออผมบาง
บอกว่าเขาเป็นผมกระตับ เฮ้ยเขาคือใส่อะไรนี่น่ะ
ยู ไปไหน
ผมบางเหมือนผมมึงอ่ะ
อยากสวย
หมวยหมักสาลีนั่นน่ะ
เอาขาลงหน่อยจะอัดวิดีโอไปทำแนะนำ เอาไอ้เค้ก
ที่ โอ้ยรุดง่ายเกินน่ะ
พอและแค่นี้แหละ
ไม่หายเอาป่าดูดิ
บอกแล้ว
เฮ้ยบะหมู
หมุนเก้าอี้เอาที่เราสร้างที่เราสร้างคอยจ้างจริง
กับบ้าเลยเนาะ มันไม่มีใครเอาหรอกหัวมันพอดีอยู่นี่นะ
มันออกมายังของมันก็ยินหรือโยมันคือยาอันนี้ของไผ่
เรื่องผมตู้ตาบัง มันดึง
ของมึงบ่
ด้วยยังไงฉันเนี่ย
อีกหนึ่งชั้นครับ
นี่คือต้องเสี่ยงชีวิตอะ
กูโดนแทง คืออะไรนะ อย่างก็ต้องยอม
นี่กูดึงเอาดีกว่า
ได้ครับ
ยอมไปเลยฉัน
ดึงเอาง่ายกว่า
รอดแน่
เอาไก่ได้ตัดเลย
คิดว่ามันได้ไหมสั้นๆแบบนี้นะเอาลองถ้าได้ก็ลองดู นี่สอบไปแล้วเห็นไหมเชื่อมนะสไปซ์สายนะสอบไปแล้วหนึ่งครั้ง อันนี้ครูจะให้เข้าหัวนะครับ
แล้วเอาตัดตัวเค้กกันเลยนะ เอาตัวไก่ได้เห็นนะ
เนี่ยอีกเลย
เดี๋ยว
มันมีอันสองอันนะเนาะคุณเนาะอันที่มันที่มันใช้ง่ายๆนะ
กินอะไรมาค่ะเดี๋ยว ครู
อันนี้เดี๋ยวปักมือกูจะนั่นเอ้ย
ครูดูดูดู
มือนี่ปักกู
ครูดู
อันนี้คือสั่น
เอาหนู หนูไอ้แม่หนูเข้าไปคือเก่าอ่ะ
น้อยอยากกว่านั้น
นี่ต้องยาวกว่านี้
ตัวนี้ได้แล้ว แต่ว่ามันสั้นเกินไป
เอ้า
นี่เอาสำลีเลยนี่
ตอบนี้ เนี่ยพี่เธอเดินบอกต่ออีเมลเดี๋ยวกูว่าเลย
นี่
ครูอันนี้
ลองดูเองหน่อยสิ
ไม่ก็บอกแล้วให้บอกอะไรไหม
คุณต้องตัดให้มันยาว คุณต้องตัดให้มันยาวๆกว่านี้เหรอ
ไม่ดูหรอก
ได้อยู่แต่ว่าอันนี้มันสั้นเกินไป
เอาอีกเหรอ
เอ้าสีน้ำเงินสั้นเราจะใส่อันนั้นยังไง
ผม
ใส่ท่ออันหดน่ะ ทำเป็นงง เราจะใส่อันนี้ยังไง
ก็ได้
ก็สอนใส่แล้วอันนี้นะ
สอนใส่อะไรยังยัง
ยัง ยังไม่ได้สอนใส่
ใส่ เอามาใส่แล้วก็สไปซ์
ยังยังยัง
ยัง
ครูครูหาการให้มันติดกันเฉยๆแบบนั้นอ่ะ
เออ เอ้ยพี่ไหนอยู่นี่สอนแล้วนี่ว่า
บอก
อุ้ย
อะไรใช่ไหมเอาอีกรอบหนึ่ง
บอกยาวไปเลยแล้วจะใส่นี้ด้วย
นี่เอานี้เลย
ครูมันมีอันปออันเดียวนี่เหรอ
เพราะเดี๋ยวมันจะแทงหางหนู
มีเท่านี้ครับเครื่องมือมีเท่านี้
มันมีอันนี้ปอกง่ายก็มีที่ครูให้มา
เดี๋ยวนี้
แต่พอเอามาใช้อัน
อหย่างเนี่ย
ได้เลย
ตัวนี้จะใส่ตัวนี้นะครับ เอามาแล้วจะใส่ให้ดู
ไม่ดูจะ
ที่บอกอะไร
ที่ปอกมันไงที่มันง่ายๆบอ
เพื่อนเขาก็ใช้อันนี้หมด
WASAN
มัน
มึงอยู่อะไรที่กู
ครู WASAN ดูให้หน่อย
มึงอะไรพี่กู
มึงนะกูบอกว่า
ตัดอย่างยาวเลย
มึงแหละ
กูถือเบิ่งอยู่
มึงแหละ
มึงอะไร
ได้แล้วทำไม
มันจะแค่ไหน
ได้แล้วบอก กูเลยสิตัดออกผิดเลยเลยมาบอกตัดยาว
ว่าต้องปอกกันนะ ดึงที่สีน้ำเงินขึ้นมาซื้อ
น่ะ
เกือบแล้ว
เอาหนูเสร็จแล้วเห็นไหมหนูคู่กับครีมก็ได้เลยมั้ย
แต่ว่าถ้าไปไอ้ถ้าไปปอกสายที่มันอยู่บนเสา มันจะไม่สามารถดึงสีน้ำเงินออกมาได้นะครับให้จำไว้
ไม่คือบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงกูต้องรีบกูก็ยังหัวแล้วเดี๋ยวมึงเห็นมันนี่นะ
เวลาเราไปปอกบนเสามันจะไม่สามารถดึงนะครับออกมาได้ ให้เราวัดเลยนะครับกะระยะเลย ชั้นแรกเราจะอาจจะเอาเท่านี้นะครับ ชั้นแรก
มามามึงคุยกับเรา
นั่นทำไม
อ่ะชั้นแรกเราอาจจะเอาเท่านี้
ส่งอัน ส่งรูปผู้ชายกูเบิ่งว่าอันที่เขียนตั้งชื่อเล่นกันนะมึงเห็นไหมเราตั้งชื่อกูว่าไอ้บ่าว
แม่ ไอ้บ้าอ๋อ ไอ้นะ
เสียงกูเหมือนกระเทยเสียงกูเหมือนชายเราเลยตั้งชื่อกูว่าไอ้บ่าว
ตากระเกตอันที่เขาเขียนสุรินทร์
อืมขายาไอ้บ่าวไอ้สัส
กูก็ไม่เอาอันนั้นมาซ้ำ อันน้อยๆนะ
ไม่ให้หัดอันนี้ก่อน เดี๋ยวเวลา
เวียนสั่งเลย บอกว่าเวียนสั่ง
ครีมมันหมดคมแล้วอันนี้นะ
ยังไง
สั่งเงิน
มันใช้หลายคนมันก็หมดคมแล้ว
ทางเงิน
บอกว่าโส
อายุดา อยู่นาย
สาว
อยู่สิไปได้
อยู่ประเทศไทย
เอาเลย จังหวัดไหน
อำเภอลาว กำแพงเพชรลาว
อู้ เรามีกลิ่น
มันจะเป็นสองหนึ่งสองสามสามชั้นนะครับ เอาไปดู
แล้ว เสร็จแล้วนี่ไงของกู
หนึ่งสองสาม
สัตว์ดูดูงูหางกระดิ่ง
เพลงเลยกัง ซอสซ
งูหางกระดิ่งเนี่ยเป็นสัตว์คุ้มครองอีหนิงหัวมันมาเล่นบ่ได้เลย
ดึงออก เว้ยมึงจับอยู่
เราจะใส่แบบนี้นะ
เขายังดึงที่ไหนจับไปเลย
อ่ะ เราจะใส่แบบนี้
อย่าให้กันหลังยายงู
เอาเรียกผิดเลยเหรอ ใช่บอก เยอะเพื่อน
เอาขึ้นมายาวประมาณนี้เลย ตัดยาวๆเลยไม่ต้องกลัวมัน ไม่ต้องกลัวนะครับ สายเรามีเยอะนะครับ
มือเดียวมืออันนี้
อีมึงดึงอีหยัง ดึงอีหยัง กูจะกูตัดตรงนี้แล้วมันเป็นอย่างไรวะแล้วมันบอกขาด
อะไร ได้ ตัดนั่นเลย
กูต้องดึงสีน้ำเงินขึ้นมาอีกป่ะหรือไม่ต้อง
อืม
พวกหนูยังไม่ได้ตัดอันนี้เลยนะตัดก่อนเลยปะ
ตัดเลย
กูยังไม่ได้ตัดดีกว่า
เอาอันนี้ตัดวันนี้ได้ปะ
เอามาลงกับมันแสบๆแล้วมันจะดึงเสียงลง
กลับมาหมดแล้ว
งัดมือลงเออ
เอาอันนี้ตัดไปเลย
โอ้ ย มึงลองแบบใหม่ๆไอ้เค้กมันบ่ได้
ดึงเสียงจะได้ มึงตัดให้มันเป็นบ้องบ้องแล้วมึงดึงเสียงมันต้องดึง
นี่ไงน้อง
กูนี่มันเป็นอะไรไหมมันเป็น
เชียร์มันสั่นแค่มันบ่ได้ดอกแค่
เป็น
หนัง
เป็นคนที่เขาว่า
มันจะหัก
ครูมันต้องเปิดอันนี้ไว้เหรอหรือว่า เปิดใช่ปะ
บ่ได้เปิดหรอ
เปิดหรือไม่ได้เปิด
ไม่ได้เปิด
แล้วยัง
เอ้ยเปิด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  เออเราเสียมันจะลงไหนวะทำไมไม่เปิดนี่
ดึงอะไรอยู่ อันนั้นยัง
ตอนยาวไปเนี่ย
อันนั้นยัง แล้วมันก็เทงตากูไอ้เสกแม่งยาวชิบหาย
โอ๊ยมึงอย่าสั้นดิแล้วมึงสั้นทำไมเนี่ย
มันแตกนี่ว่ะ กูจะเป็นยังไง
มันแต
ที่หนึ่งของมันก็บ่รู้เซ็ต
เออหนึ่ง
บาทเดียวนะ
โอ้ยครูกำลังจะสวยเลย
หักแล้วนั่นน่ะ
เออแก้ว
เออว่ะ
มันตกมันก็หักเลยอันนั้นน่ะมันเป็นแก้ว
ครูนี่หนูต้องแก้อีกคนใช่ไหม
ครับ
กูท้อกูท้อ เหี้ย อีโอมึงซัดได้ถึงชั่วโมงแล้วมึงได้เลย
ดึงยากเกินเสร็จไปเดียวเสร็จอยู่กับกูนะ
กูกูยังบ่ไปใช้อยู่นี่นะตอนนี้นะ
ยกกูเลยกู
นี่ทำอะไรสิ
จะตัดไง
กูตัดตำหลังนี่
ใช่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 
เรื่องมึงเหล่าให้กูแล้วกูบอกว่าเหล่า กูมันยาวได้
อันนี้เหรอ
ไหน
บอกชักว่า
เหล่ายังไง
ค่ะนี่
กูจะค่อยๆจะค่อยๆมันบอบบางได้
เหล่ายังไง
เหล่าเปลือกมันออกเลย
ได้และแทงจมูกเลยวันนี้นะ
จังเป็นตัด
โอ้ยเฮีย
รีบรู้ว่าเยอะเอาไป
ที่ไหน
ครูพ่อบอก
ตัดเอาแน่ยัดมัน
เค้กอันนี้นะ
ฮะ
บอกนะ
ยัง
เป็นคนมีหมอบอก
กูกินบลูเบอร์รี่เลย
กูบ่รีบรอนะ
โอ้เป็นเพลงเศร้าค่ะเป็นเพลงวะ
หนิงมันดังกว่านี้
ก็ไม่รู้ว่าปอกยาวขนาดนั้นทำไมนะครับไอ้ที่มันยาวครูบอกว่าสีน้ำเงินนะครับ ไม่ใช่หลอดนะ
โอ้ยสาปอกตัวยาว
เสียง
ครูให้ปอกสีที่มันยาวน่ะคือสีน้ำเงิน
ไม่ยังดึงก็ได้
เพื่อที่จะใส่อันนี้นะครับ ที่ครูบอกไหนของครูนะ
ให้ผมขยับ
อืม
ขยับเอา
กูตัดเยอะไหม
ตัดแหละ
มันเข็ดไหมอะ
ตัดออกไปมันก็เหลือสีน้ำเงินนิดเดียวเนี่ย
เออเบิ่งเบิ่งคลิปเบิ่งข้างในดิ
มันดึงไม่ได้นะ เวลาเราเป็นสไปซ์ตัวที่มันติดสัญญาณนะ
นี่เอานี่
ครูหนูต้องตัดเยอะไหม
อืม
โอ้ยมึงควรมาตัดใส่หลังมูมึงกี่ด่าบอแล้วมันก็แทงกันแล้วว่า